หลานสาวอยากให้อาอีกับอากงได้กินเห็ดโคนก็ซื้อมาฝาก 2-3 โล วันนี้ทำบุญเลี้ยงเพลพระ เราก็รีบทำเพื่อจะให้ทันเพล ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เร่งหูตาแหกเลย เห็ดโคนหรือเห็ดปวก ตามแต่พื้นบ้านที่เขาจะเรียกกัน บางบ้านก็เรียกเห็ดโคน บางบ้านก็เรียกเห็ดปวก สมัยก่อนเนี่ยมันขึ้นตาม ป่าเขาเรียกป่าไผ่อะไรนะ ป่าไผ่ที่ต้นกอเล็กๆกันที่ขึ้นตามภูเขาอะ แล้วมันจะผุดขึ้นยกแผงเลย สมัยก่อนเนี่ยโอ้ยเดินเตะเล่นกันไม่มีความหมาย ไม่รู้จะเอามาทำอะไร เพราะว่ามันกินไม่ไหวมันเยอะจัด เดี๋ยวนี้โล 400-500-600 โอ้โห เป็นเงินเป็นทอง แพงกับหมู แพงกับไก่อีก ถามว่าอร่อยไหม ก็ตามแต่ที่เราเคยกินมาตอนเป็นเด็กก็งั้นๆแหละ มันแล้วแต่คนที่จะประดิษฐ์ทำ ส่วนขวัญเนี่ยเห็ดโคนขวัญจะถนัดผัดกระเทียม ใส่น้ำมันหอยอร่อย หรือไม่ก็ต้มยำซดน้ำร้อนๆ บางคนก็เอามาต้มเค็มแล้วแต่ คือต้มใส่เกลือ ตบพริก
เรื่องไม่เป็นไรแล้ว
เราจะไปรู้ได้ไงเขามาจากงานเขาก็ขึ้นบ้านไป
แล้วเอาใส่ไหม
นอนแล้วว่าเอ๊ะวันนี้เขาเป็นอะไรเขาวะ
คุณน้อง ตรงนั้นน่ะมันจะมีถุงมือพลาสติก
นี่มันกี่โลนี่
สอง
ตรงข้างๆฝานะตรงพนัก
แล้ว ว่า 2 โลกว่าเยอะนะเนี่ย
ไอ้เก้าอี้อ่ะ
เยอะ
เออ
ทีนี้
มันก็คุ้มนะ
เราก็ทำเถอะ
2 โลก็คุ้มเนี่ย
ก็ ทำเนี่ย แต่ต้มแล้วมันเหลือมาเท่าไหร่
มันหดใช่ไหม
ต้มแล้วมันยุบ
ได้แล้วเดี๋ยวน้ำแร่แช่อีกน้ำพอแล้วเดี๋ยวต้มได้แล้วเดี๋ยวพระจะมาแล้วนี่มันจะ10 โมง
ปีไหนนะ เออ ที่ว่า2-3 ปีที่แล้วนะ เออแฟนเขาก็จ้างคนมาทาสีที่บ้านนะ บ้านเขาอยู่ทางหนองโกหนองเกออะไรพวกนั้น
เงียบเงียบ
ทีนี้เขามีโคนเอาเห็ดมาขาย450เราก็เอา ดีเนี่ยประมาณนี้450มันหลายปีแล้วไง
เดี๋ยวขายนครปฐมขายดี
ได้ใช่
ฮะขายนครปฐมขายดี
ดีโอ้ดีนะ
โอ้ย
เห็ดอะไรเข้าไป
โอ้ไม่เป็นไรกินไปแล้ว
ตายใช่ไหม เออใช่ถ้ารู้ไม่เป็นไร
เอาเรียกกาวเลยไปจะติด
ไม่รู้เลย
เรียกกาว ไป
เขาไม่ได้ขัง
ยัง
มีงานทำไมไม่ขังอะ
เอาไม้ตีมันเลย
มีงานขังมาหน่อยสิ
เปรี้ยวนะ
ที่บ้านมีกรงขังหมา
เอา
ไหนน้ำแร่ตรงไหน
ไก่เอ้ยนี่มันน้ำแร่นี่เอาอ่ะ
เดี๋ยวเอานี้อันนี้ล้างมาล้างต้น
ไอ้นี่ เอาไอ้ซาวใส่ตะกร้า อ่ะน้ำมันจะได้หยดออก
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะอ๋อเราค่อยแช่ไอ้นั่นไง
ใช่ แค่น้ำแร่
ไหนน้ำแร่น่ะ
โอ้ทันไว้ที่นะ กำลังทันไว้ ว่าพระจะไม่ได้กินถ้าโยมฉันอย่างเดียว
วันนั้นเขาออกทีวีนะข่าวนอกลู่นะ เขาว่า หาได้ปุ๊บขายปั๊บ500เลยนะ
อะไร
เห็ดเนี่ย เขาว่าขายให้ญาติกัน500
ไอ้นี่ ไอ้ลูกสะใภ้ใหญ่มันรู้จักย่ามันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เขาเอามาให้มันกินมาตั้งหลายโลละ
เหรอ
พอดีวันนั้นมาให้อาป้ามาโลนึงไอ้เราก็ไม่มีแรงก็ทำไปแงบไปแงบ
เดี๋ยวเอาส่งไปนั้นก่อนแล้วก็มาแช่ใช่ไหมหรือว่า
จ้ะจ้ะ
ไหน
แช่
เขาว่าอย่างนั้นอ่ะ
แช่ก่อนแล้วเดี๋ยวส่งไปนะ
มันจะหมดแล้วมั้ง
เออก็เดี๋ยวส่งให้น้ำหยดก่อน
อ๋อน้ำส่งไปนะก่อน
อืม ใช่ใช่
เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำข้างนอกมีป่ะจ๊ะ
ที่ฉันเอาออกที20โล
ห้องน้ำข้างนอกบ้านมีป่ะ
ไม่ได้ไปหมด
ฮะ
ห้องน้ำข้างนอกบ้านมีไหม
แล้วมั้ง
เข้าไปในบ้านเลย
ไหน
ห้องน้ำก็ไม่ได้ขัดได้ถู เดินเดินเอียงเอา
อากาศนี้อ่ะ
ก็เอาวิกซอลาดมันก็ออกไงละ
โอ้ย
บ้านช่องก็ปล่อยให้มันรกรุงรัง
ไม่บอกเราจริง
เดินทางเดียวเดินแบบมดเนี่ยไม่ต้องไปไหน
ไม่บอกยังจริงว่า
ไม่เอาไม่เอาค่ะ
เจ๊ฝันมีคนเขาบอกหนูมานะ
ว่า
เขาว่าห้องคอหานที่เหลืองๆอะนะที่มันไม่ออกอะเอามะนาวกับเกลือ
อืม ไม่ของหนูมี น้ำยาล้างห้องน้ำเกลี้ยงแทบไม่ต้องขัด แต่มันไม่มีเวลา
ซื้อ ซื้อยี่ห้ออะไรมา
100 กว่าบาทใช้โอ้โหตั้งกี่เดือนแล้วเนี่ย
ของทุเรียนนี่ล่ะ
ของทุเรียนนั่นแหละ
เลออ๋อ
ยาสีฟงสีฟันมีทุกอย่าง
อ๋อ เรานี่คนเขาบอกมาแต่มันเกลี้ยงจริงนะไอ้มะนาวกับเกลือเนี่ยน้ำมะนาวที่มันเหลืองๆอะนะ เอาไปเทกับเกลือ
มะนาวแพงมานั่งบีบอีกอันนั้นผสมน้ำ <laughs> ผสมน้ำเทโจกลงไปเลยจบ
มัน ไม่แพงไง
แพงอะไรจะแพงก็เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำเราอีก
ฉันทำที่พี่ฝันให้ฉันไปโลนะฉันทำฉันไม่ได้ใส่น้ำตาลนะฉันกินกันอย่างเงี้ย
แต่มันอร่อยนะ
อร่อย
ไอ้นี่มันไอ้มะพร้าวมันอ่อนไปเนี่ย มันทำให้ใหญ่
วันนั้นไอ้อึ่งเป็นคนขูดมะพร้าว
ซื้อมะพร้าวทึมทึกมาเลย
ๆมันไม่ทึมทึกกับเราแล้ว
เลยแก่ไปหน่อย
อ่อน
อ่อน
อ่อนไปเลย
มันต้องให้ตึงๆกันนิดหน่อย
มันไม่เจอใช่ไหม
อืม คนเจ้าของสวนมันเบอร์มัน
ที่บ้านนะ
เจ้าของสวนก็เป็นทุเรียนเก่านะเป็นทีมงานของไอ้ประพลพัฒน์
เวลา
แต่ตั้งน้ำยัง
นี่ไงเดี๋ยวเอาลงกระทะ
เดี๋ยวก็ลงหม้อเลย
แล้วเดี๋ยวน้ำมันก็ไหลออกมาเอง
อ๋อแช่น้ำอะไรนะ
นั่นแหละแช่น้ำแร่ไปเดียว
อ๋อ
ได้
เนี่ยน้ำแร่เอาออกมาในหวาน
เหรอ ยังไม่ได้ตัดนะ
ไม่เป็นไร
เหรอ
เอามาอย่างเงี้ย
อ๋อจะเอายาวๆ
ก็ต้มอย่างนี้แหละ
เหรอ
เออใส่บาตรมานะ
ก่อนที่น้ำจะออกจากระบบเครื่องกรองนั้น น้ำยังถูกส่งผ่านขบวนการสนามแม่เหล็กที่มีกลไกสร้างสนามแม่เหล็กอันทรงประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้น้ำดื่มที่มีคุณภาพสูงสุดจริงๆ นอกจากระบบการกรอง
ด้วยแรงแห่งความสามัคคีคนละไม้คนละมือสรุปแล้วเห็ดโคนหรือเห็ดปวกก็ลงมาอยู่ในกระทะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมเครื่องปรุง คงทันแน่เลี้ยงเพลพระสาธุนะลูกหลานที่ซื้อเห็ดโคนมาให้อาอีกับอากง ลูกหลานก็จะได้บุญ บุญแห่งกุศลที่ลูกหลานได้ทำกับอาอีกับอากง ก็ขอให้ลูกหลานทุกคนจงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะจ๊ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้และเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยฝากกด3กดให้ขวัญด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ